เฮ้ยทุกคน โอ้ยเจ้าช้างถอยหลังดูทุกคน เจ้าลิงเดินหน้า โอ้ช้างกับแมมมอธนะฮะ เจ้าแมมมอธกับลิงดูเดินถอยหลัง โอ้โห ไปแล้วไปแล้วทุกคน ดูดิมันต่อสู้กัน ตอนนี้โอ้โหมันสู้กันแล้วอ๋อฮ่าฮ่าฮ่า ชีบะม้าลายชีบะเดี๋ยวเราให้ม้าลายวิ่งข้ามแข่งกันดีกว่า โอ้นี่ม้าลายไปแล้ว โอ้โหล้ม ตัวนี้มีปลาอ้าวปลาก็ล้ม เอาไหมเอาโอเคเริ่มเลยเตะปลาไปเลยนี่ นี่คือเจ้ามังกร มังกรเอ๋ยมังกร มังกรไปเลยแงบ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 แข่งกันหรือเปล่าโอเคปุ้มปุ้มนี่เดี๋ยวดูนี่ดีกว่าทุกคน เจ้าม้าเอ้ยโอ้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 ใครจะแข็งแกร่งกว่ากันทุกคนเอาสิเอาสิเอาดิโอ้โหเจ้าม้าล้มไปแล้ว ดูนี่สิดูเจ้าลิงดิเจ้าลิงแข็งแกร่งมากเลย สามารถต่อสู้กับเจ้าแมมมอธมีไดโนเสาร์ด้วยเฮ้ไดโนเสารัส โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย